เทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ หรือว่า World Film Festival นะคะ ถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แล้วมีส่วนนะคะที่จะผลักดันอุตสาหกรรมเกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะ ให้ประเทศไทยเองเนี่ยได้มีการนำเสนอผลงานไปสู่ระดับนานาชาติค่ะ แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพัฒนาภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยด้วยค่ะ ก็คือตามนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านของภาพยนตร์นั่นเองค่ะ
เทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพมหานคร เทศกาลสำคัญทางด้านภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของประเทศไทยให้มีโอกาสได้ขยายเครือข่าย ในการนำเสนอผลงานของตัวเองสู่นานาชาติ ผ่านเนื้อหาของภาพยนตร์จากนานาประเทศ และกิจกรรมต่างๆในเทศกาล ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวให้แก่ประเทศไทย จนเกิดภาพลักษณ์อันดีตามนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์ สำหรับเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งเนชั่นกรุ๊ปได้ริเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน โดยในปีนี้ครั้งที่ สิบหก มาในคอนเซปต์ การแสวงหาขอบฟ้าใหม่ เปรียบเสมือนการแสวงหาโอกาสใหม่ๆในยุคสมัยแห่งอุตสาหกรรมภาพยนตร์และคอนเทนต์ ที่กำลังเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
จากข้อมูลของที่เทศกาลได้จัดก็จะเห็นว่าแนวโน้มของผู้ชมเนี่ยมากขึ้น ก็แปลว่ามีคนที่สนใจมาชมเทศกาลเพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะครับยังมีคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่าถามหาว่าเราจะดูเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆได้ที่ไหนบ้างฉะนั้นภาพยนตร์เทศกาลภาพยนตร์กรุงเทพนะคือเวทีที่จะเปิดโอกาสให้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวชมได้มากขึ้น และผมเชื่อว่าการเติบโตของเทศกาลและผู้ชมก็จะเริ่มมากขึ้นด้วย ถ้านึกถึง World Film Festival เรานึกถึงความหลากหลายของภาพยนตร์ทั่วโลก ถ้าท่านพลาดโอกาสนี้แปลว่าปีหน้าท่านถึงจะได้อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นผมคิดว่า เจ็ดถึงสิบเจ็ด นี้หาเวลาและก็จองมาชมได้เลยครับ ท่านจะไม่เสียโอกาสแน่นอน และท่าน จะบอกทุกคนได้เลยว่าฉันผ่านเทศกาลนี้แล้วปีต่อไปจะดูต่อครับ อยากให้เป็นบอกเล่ากันอย่างนั้น โดยเฉพาะใครที่มาดูแล้วนะครับ แชร์ต่อแล้วกัน ปัจจุบันนี้โซเชียลช่วยอย่างมากว่าจะกระตุ้นให้คนอื่นมาเที่ยวชม หรือว่ามาชมเทศกาลได้อย่างไร ก็ ดูแล้วบอกต่อและก็เชิญชวนทุกๆคนเลยครับ ขอบคุณครับ
สำหรับการคัดสรรภาพยนตร์ในครั้งนี้ยังคงคัดสรรภาพยนตร์ที่มีคุณภาพจากทุกทวีปทั่วโลกมากกว่า แปดสิบ เรื่อง จากกว่า สามสิบห้า ประเทศมานำเสนอแก่ผู้ชมชาวไทย โดยมุ่งเน้นการนำเสนอภาพยนตร์จากผู้กำกับรุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลกที่มีผลงานโดดเด่น นำเสนอความหลากหลายให้ผู้ชมบนพื้นที่ของโรงภาพยนตร์ในประเทศไทย